อยู่กับธรรมชาติ ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะเพื่อนๆ นี่ อยู่กับธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงควายคือเก่าละจ้ะนี่ บ่หวิดควายจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ เจ้าเผือกสองโตปล่อยเพิ่นกินหญ้า ตอเฟืองมันก็ลูกเขามันก็อันนี้หมดแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ ป่งแหน่เล็กน้อยหากบ่หลาย แต่ว่าหญ้านั่นเกิดพอได้กินอยู่ หนวกเตียว อันหมากกะลิงเพิ่น ธรรมชาติจ้ะ นี่ ช่วงนี้ก็มีแต่ตอเฟืองแห้งๆ ละบาดนี้ พุ้น ท่ามกลางแสงตะเว็นเนาะจ้ะเนาะ แสงตะเว็นเริ่มสิอันนั้นตกดินละ 5 โมงแล้วจ้ะ 5 โมง แต่ว่าก็ยังสูงอยู่ ท่ามกลางแสงพระอาทิตย์จะตกดิน อยู่กับธรรมชาติ บ่ได้ปรุงแต่งหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่ ปล่อยเพิ่นกินหญ้า จักหน่อยก็เอาเข้าคอกเข้าลาก แล้วก็กอแก้วกับกอเงิน เพิ่นอิ่มแล้วล่ะนี่ บ่ได้อันนี้ดอก ปล่อยเพิ่น เพิ่นก็ย่างหาเล็มหญ้า ยามมื้อเช้าเอาเพิ่นออกมาผูกแต่เช้า 3 โมงก็เอาเข้าฮ่มเนาะจ้ะเนาะ 3 โมงเอาเข้าฮ่ม เที่ยงก็เอากินน้ำ ก็ผูกเข้าฮ่มไว้ ก็ว่าแดดอ่อนก็เอาเพิ่นออกจากฮ่ม ปล่อยเพิ่นกินหญ้า ควายบ่มักแดดเนาะจ้ะเนาะ บ่คืองัว งัวของกินอยู่หมดมื้อ บ่เข้าฮ่มก็ได้ พุ้น ตอนนี้เพิ่นแยกกันกินอยู่ มีแต่ตอเฟือง ตอเฟืองก็สูงแฮง เพิ่นก็เล็มจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อน ควายก็ได้ คันบ่อิ่มเพิ่นก็บ่หยุด กินจนว่าท้องสวด เล็มดี เลี้ยงเอาฝุ่นเอาอันนี้มันเนาะจ้ะ ปุ๋ยคอก เฮ็ดปุ๋ยคอกใส่ข้าวใส่พืชผักสวนครัวก็งาม มูลของสัตว์ งาม บ่จืดง่าย ก็มีหญ้าแหน่เด้อจ้ะ เพิ่นเล็ม เพิ่นใส่ซ้อนเอานำอันกอข้าวกอหยังเพิ่นกิน เสียงหมากกะลิงเพิ่นดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งอยู่เนาะจ้ะ พุ้นเสียงนก เสียงนกกาเว้าก็สิกลับคอนแล้วพี่น้องเพื่อนๆ เลย ฮ้องกาเว้ากาเว้าอยู่ พาพี่น้องเลี้ยงควายเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้ละจ้ะเพื่อนๆ จักหน่อยก็เอาเพิ่นเข้าคอก พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ